นี่น้ำทองท่วมๆเลยพี่นะครับพี่ดูดิ ตอกรวยชัดเจนนะครับผิวน้ำทองท่วมๆนี่เห็นไหมประหลอดออกประหลอดด้วย จุดจ่ายชัดเจน พี่ดูจมูกอุ้ยนะครับพระปีนี้จมูกแบบนี้หายากนะ บล็อกนิยมด้วยนะครับเนื้อเกิน นี่นะ อ่า อาบน้ำทองสวยๆเลย นี่ นะครับ ปีสี่หกนะพี่นะฉายาห้าแชะได้มานะครับ ไม่ใช่ว่าตั้งเองนะนะครับประสบการณ์ล้วนๆพี่นะครับนี่ อ่านี่นี่นี่ ผิวสวยๆ